เดี๋ยววันนี้จะลองมาทำโมเดล hard surface ด้วยการใช้ MAYA จากคลิปก่อนหน้านี้นะ ผมได้โชว์ให้ดูไปแล้วว่าการทำงานของ Boolean Bevel จะดูซิว่ามันจะใช้เวลาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตัวเทคนิค การ Boolean ที่ว่านี้มันจะใช้งานได้ดีไหมมันใช้งานได้ดีแค่ไหนนะฮะ ชิ้นข้างบนนี้ผมอยากจะใช้ bevel ให้หมดเลย ตรงนี้ขอแบบลักษณะเป็นขอบใหญ่ ก็คือวิธีการทำโมเดลนะฮะมันจะมีการใส่ detail ที่เป็นสูตรอยู่นะเป็นสูตรที่ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะ มันใช้ได้กับการทำแอนิเมชันการวาง compose การทำโมเดลมันใช้ได้หมดเลย ก็คือเราจะมี detail 3ระดับเล็กกลางใหญ่แล้วไอ้เนี่ยจะทำให้งานเราเนี่ยมีความสมจริงที่มากขึ้น อย่างเช่นตอนนี้ผมมีโมเดลที่เป็นชิ้นใหญ่ รายละเอียดของขอบของมันนะก็เป็นขอบใหญ่นะครับ ถ้าผมจะเพิ่มรายละเอียดของมันให้มันมีขอบที่เล็ก ขอบลักษณะของขอบ bevel ที่เล็กที่จะมาเป็น detail มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอเช็คก่อน อันนี้เรา select ขอบบนขอบล่างนะ เราก็เอาไปเลย add เข้าไปเลย แต่ว่าน้อยๆ ใส่ fraction น้อยๆ แค่น้อยๆ แค่นี้พอ เป็นขอบเล็กๆ แบบนี้ เล็กเล็กไปนิดนึงเอาใหญ่ขึ้นนิดนึงนะ แล้วถ้าเรามาดูโมเดลชิ้นนี้โมเดลชิ้นนี้จะมีขอบใหญ่ก็คือ area ตรงนี้ แล้วก็มี detail ของขอบเล็ก เห็นไหมครับ มี2แบบ มีรายละเอียด 2 ชั้นละ ชิ้นใหญ่แล้วก็ชิ้นเล็ก ไปต่อ ผมอยากจะได้โมเดลที่จะเอามาไว้ใช้ในการ Boolean เพื่อทำ detail ให้กับโมเดลชิ้นหลักของผม ผมอยากได้โมเดลที่มันเป็นลักษณะ เป็นร่อง เป็นตัวเจาะร่อง ตัวเจาะร่องขอประมาณนี้ แล้วก็ขอให้มันมีอยู่สองฝั่ง เปิด grid ขึ้นมา ผมจะยังไม่ต้องการความเป๊ะนะฮะ ผมจะใช้การกะด้วยสายตาไปเลย โมเดล 2 ชิ้นนี้ combine แล้วก็โมเดล 2 ชิ้นนี้ boolean เริ่มใช้ boolean แล้วเลื่อนลงมาให้ตรงนี้เป็นลักษณะของรูเจาะ ที่เกิดจากโมเดลเล็กๆ ให้มีความไซไฟนะฮะค้างไว้แบบนี้ก่อน ผมจะยังไม่ delete history นะครับ เพราะว่าตัว stack ของ boolean หรือว่าตัวเครื่องมือของ boolean เนี่ยมันสามารถที่จะรับตัว geometry ที่เอามา boolean เนี่ยได้อีกเยอะ มันรับได้อีกเยอะนี่นะ ก็มายาเขาบอกอย่างนั้นอะเอาสินะ มันจะได้เยอะจริงไหม วันนี้แหละเราจะพิสูจน์กัน จะเปิด outliner ไว้นะครับ เปิดไว้ให้ขึ้นใจเลย Outliner ขอแยกออกมาอีกฝั่ง โมเดลชิ้นใหม่คืออันนี้ที่เราต้องการจะลากลงไปให้มันไปทำหน้าที่เป็นการ difference ก็คือการตัดออก ให้โมเดลใหม่ที่หน้าตาเป็นแบบ มันตัดอยู่ตรงอันนี้ ปิดกิจไปจะได้มองชัดขึ้น ทีนี้ให้มีความลึกประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มความซับซ้อนให้มันด้วยการมีสี่เหลี่ยมอีกอันหนึ่งโยนเข้าไป different ครับ Duplicate Special กลับด้าน รวมโมเดล แล้วก็เอาโมเดลทั้งหมด โยนเข้าไปในตาราง stack ของการ boolean นี่ ก็ยังเป็นการ live boolean อยู่ เพื่อให้โมเดลเนี้ยมีลักษณะมีความซับซ้อนของ shape ที่เกิดขึ้น ตอนนี้มันก็ซับซ้อนถือว่าเริ่มซับซ้อนแล้วนะ ชิ้นหน้ามีชิ้นหลัง ก็ยังไม่พอ ขอเจาะรูข้างหน้าเพิ่มอีก นะครับ อันนี้คือเรากำลังทดสอบ ตัว เครื่องมือตัวนี้ว่ามันทำงานได้ดีแค่ไหน ในการที่เราจะเอาไปใช้ในการขึ้นโมเดล segment ตัวนี้ขอเยอะนิดนึง fraction ตัวนี้ขอเยอะนิดนึง ก็โยน โมเดลชิ้นใหม่เข้าไป ปรับให้มันเป็น different เลื่อนมันเข้าไปใน position ให้มันตัด boolean การขึ้นโมเดลมันก็จะเป็นการทิ่มเข้าไปทิ่มเข้าไปมากขึ้น ไปสเกลมันทีหลังมันก็ยัง ใช้การได้ดี พอเราเริ่มแบบ boolean มา พักหนึ่งแล้วนะครับเอาอีกสักชิ้นแล้วกัน ให้มันเห็นไปเลยว่ามัน โอเคมันรับอยู่นะรับไหวนะ ตรงนี้อยากได้โมเดลที่ ซ้อนอยู่ ด้านหลัง ก็มี2ชิ้นด้วยไม่ใช่ชิ้นเดียว เปิดกิจขึ้นมา1ชิ้น2ชิ้นคือผมเปิดกิจขึ้นมาเพื่อผมจะได้ใช้มันเป็นเหมือนไม้บรรทัดในการวัด ผมวัดกับเส้นนี้โดยที่ผมไม่ได้ใช้คำสั่ง snap นะครับเพราะว่า นี้เราใช้สายตาในการกะไปเลย เพื่อเล็ง object Boolean stack อยู่นี่โยนโมเดลที่ ใส่ใหม่เข้าไป เลือกเป็น different โอเคครับ เลื่อนมันเพื่อ ไปเช็คตำแหน่ง นะครับ ตอนนี้ โอเคละเราทำการ delete history freeze transformation ชิ้นนี้เนี่ยถือว่า เครื่องมือ Boolean ตัวนี้ถือว่า แจ่ม ท่านดูเองแล้วกันว่า รายละเอียดมันอะ เยอะนะฮะ เนี่ยแต่มันก็ยัง Boolean ได้เรียบร้อยดีนะ มายาไม่ทำมาตั้งนานแล้ว <laughs> ปล่อยให้เราไป ใช้วิธีอื่นอยู่ตั้งนานนะฮะ เรามาเริ่มใส่ detail เล็กๆกันดีกว่านะเอาเป็นการเจาะ เล็กๆ ขอ bevel หัวเจาะก่อน ให้มันมี detail นิดนึง จะใช้การเจาะโดยการแบบ combine โมเดลก่อนนะครับ ให้มีโมเดล 3 อันไปเลย เล็กนิดหนึ่ง ก็ อยากขอขยับมัน ขึ้นให้มันมีเป็น เทลเล็กๆ ใส่เต็ม ใส่เต็ม Transformation Duplicate Special โอเค เราอยากได้ detail เล็กๆอันนี้ให้ไปใส่อยู่ บริเวณด้านบน เกตขึ้นไป อันนี้ขอแบบ เยอะๆ ขอแบบใส่เต็ม แล้วก็ผมอยากได้ detail ที่เป็น เล็กๆไปเลยด้วยเล็กๆไปเลย เพื่อจะมาเป็น อย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อกี้ว่าการทำ detail ให้โมเดลเนี่ย จะให้โมเดลดูมีมิติมีความน่าสนใจมีความสมจริง โมเดลที่มาประกอบกัน จะต้องมีเล็กกลางใหญ่ อันที่ผมกำลังทำอยู่นี่คือ เล็ก อันนี้ถือว่าเล็กละ ขอลบไปก่อน แล้วเดี๋ยว duplicate ใหม่นะครับ ผม select พวกนี้ได้เร็วเพราะว่าผมใช้วิธีการ select กับ deselect ถ้า select drag คุม ถ้า deselect กด control แล้ว drag มันจะเลือกในสิ่งที่เรา select ให้เราไม่เลือก มันจะเป็นลักษณะการเรา drag คุมไปก่อน แล้วอะไรที่เราไม่เอาอ่ะกด control แล้ว drag คุม selection อันนั้นก็จะถูกถอนออกนะ มันก็จะเป็นวิธีที่ทำให้เราสามารถ select ทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วนะฮะ transformation duplicate special อย่างนี้ฟืบ select select อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ผม select ได้อย่างเร็วเลยนะ ทั้งหมดนั่นเรา combine แล้วเราก็เอาทั้งหมดนั่นไป boolean difference ดูสินี่คือตัวที่เรา combine เดี๋ยวผม select ถูกหรือเปล่า เอาใหม่ <laughs> ขออนุญาตครับยัดใหม่ ไม่เอาชิ้นนี้โอเคชิ้นอื่นเราเอา เรา combine ให้มันเหลือชิ้นเดียวจากนั้นเรา select ชิ้นที่จะอยู่ select ชิ้นที่เราจะตัด boolean difference โอเค เรียบร้อย เลื่อน position ลงไปนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ย ตอนนี้เรา add detail ของการเจาะตัดเนี่ยได้เป็นอย่างดี delete history ครับ อันนี้คือเรียกว่า detail เพียบนะ duplicate model นิดนึง กลับด้านเป็นอีกด้านหนึ่ง ให้มันเคาน์เตอร์ 180 องศา วางโมเดลเข้าไปโมเดลสไตล์ไซไฟผมอยากจะเติมลักษณะของชิ้นโมเดลที่เป็นทรงกระบอกลงไป จัดไปเลย 40 วางลงไปวางลงไปก่อนครับใช้ bevel เข้าช่วย action นิดเดียว อยากจะเจาะซะหน่อย ขอใช้เป็นโมเดลอันนี้ เราจะเจาะเป็นลักษณะ เป็นสล็อตที่มีความเป็นไซไฟ นี่คือวิธีการทำ สล็อตไซไฟของผม เล็กนิดนึง วางลงไป 1 2 3ว่า 3 ช่อง combine ไป ก็เราจะเจาะแล้วนะครับ different จากนั้นมา delete history นี่เราเจาะสล็อตไซไฟได้ ค่อนข้างน่าสนใจ ครับมาลอง render กันดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตัวโมเดลตัวนี้ถ้าเรา render ในตอนนี้เลยนะ เดี๋ยวผมทำอย่างนี้ให้ดู ผมจะใช้ node round corner นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ เดี๋ยวเรา save ไฟล์ก่อน Sci-fi Model เวอร์ชัน1 เรา ต้องการ พื้นนะครับ พื้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำที่มันจะช่วย สะท้อน ส่วนที่มืดขึ้นมาทำให้โมเดลเราเนี่ย render แล้วมันสวย มันมีความสมดุล ไม่งั้นถ้าไม่มีพื้นนะ เวลาเรา render โมเดลเราบางทีเนี่ยมันจะ สว่างในกรณีที่เรามีการใช้พวก HDRI มันไม่มีพื้นบัง จากนั้นเราจะสร้างพื้นขึ้นมา ตัว render setting จะ import ตัวที่ผมเซตไว้มาเลยโอเค ส่วน lighting ผมใช้เป็น HDRI ขอเป็น ภาพห้องสว่างๆอันนี้แล้วกันครับ ตัวกริดเราปิดไป ก็ ผมขอเติมนิดนึง อยากได้ตรงนี้ให้มันมีความไซไฟ <laughs> เป็นเหมือน น็อตเป็นน็อตสักอันหนึ่งน็อตไซไฟ น็อตไซไฟ แล้วก็ใช้เป็นสี่เหลี่ยมมาตัด เล็งจาก Top View นะครับ ความสำคัญของการใช้ Viewport หลาย ๆ อันก็คือ มันจะช่วยเราในการวางตำแหน่งให้พอดี ถ้าเราเข้าออก Viewport อย่างคล่องแคล่ว เราจะวางหลายอย่างได้ง่ายขึ้นมาก Not Sci-Fi มาละ เอา 3D History เลยนะครับ เอียงมาสักหน่อยนึงมันจะได้ดูไม่ทื่อไม่น่าเบื่อเกินไป แล้วก็เราจะ duplicate มันไปอีกด้านหนึ่ง เปิด grid ขึ้นมาก่อน ย้าย pivot ไปตรงกลาง duplicate special นะครับ ได้ not sci-fi มาเรียบร้อย ถึงเวลาที่เราจะลอง render โมเดลชิ้นนี้มันมีซ้อนกัน 2 ชั้น ชั้นล่างเรายังมองไม่เห็นไม่เป็นไร ผมขอวางไปก่อน เรายังไม่เห็นก็ไว้อย่างนั้นก่อนนะครับ อ้าว มาลองดูกัน นี่คือ first look เลยภาพแรกของแสงที่เราได้ จากโมเดลของเรา พื้นสว่างกลืนกับ Object ดังนั้นเราจะทำให้พื้นดูสำคัญน้อยลงด้วยกันทำให้เป็นสีเข้มสำหรับตัวโมเดลของเราเนี่ย เราปรับ Metalness ขึ้นเพื่อให้มันมีการสะท้อน มันมีความเป็นไซไฟสมชื่อของมันนะตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีลักษณะของเงาสะท้อนบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ แบบนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เกิดเป็นลักษณะของเส้นๆที่ดูยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะ แก้ยังไงเอ่ยนะครับ ถ้าเราใช้ Retopologize ช่วย โมเดลจะเรียบร้อยขึ้นมากนะครับ ผมขอทำแบบนี้ ผมจะทำให้ดูหลาย ๆ แบบ ผมขอลองใช้คำสั่ง Triangulate ก่อน เพื่อทำการเพิ่มเส้นให้โมเดลเนี่ย มันเป็น face 3นะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันว่า ปัญหาเมื่อกี้มันยังเป็นไหมนะฮะ เราจะต้องเซตค่าการ render ให้ละเอียดขึ้นหน่อย เราจะได้เห็นชัดๆ แล้วก็เรามีการใช้งาน denoise noise ด้วย เพื่อช่วยทำให้ภาพนั้นถูกเกลี่ย เราจะเห็นว่า พอเราแก้ปัญหาเรื่อง face ให้เป็น 3 หรือ 4 เนี่ย ผลลัพธ์การ render ก็คือเนียน เนียนครับกริบนะครับ ก็คือนี่คือหนึ่งในการแก้ปัญหาที่ใช้ได้ดีนะฮะวิธีการที่ 2 ก็คือการที่เราใช้ Retopologize เข้ามาช่วยเลย หลังจากที่เราเตรียมโมเดลเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ Retopologize ก่อนที่เราจะ Retopologize ได้เนี่ย เราก็จะต้องทำการ clean โมเดลก่อนนะ เราอาจจะใช้ mesh clean up ครับ แล้วเราอาจจะติ๊กด้านล่างเพื่อให้มันทำการ clean up ตัวโมเดลของเรา clean up เสร็จปุ๊บ เราจะไปใช้ retopologize เราเริ่มจากอย่างนี้ครับ target face count เนี่ยผมขอเป็น 20,000 ก่อน แล้วก็ผมอยากจะขอให้มัน keep hard edge นะครับ by angle angle เนี่ยจะขอใช้เป็น 60 องศา จากนั้นกด retopologize continue น่าสนใจนะ ถือว่าน่าสนใจเลยนะ ดูดูนะ ดูโมเดลนะ ความเนียนเนียนไหมเท่าที่มองนะฮะเท่าที่มอง มีรอยเกิดขึ้น แต่มันพยายาม clean ไหม มันพยายามมาก มันพยายามมากที่จะ clean render check สักนิด แน่นอนว่าพอมันเป็นรอยเกิดขึ้น มันก็จะไม่ได้เนียน สู้โมเดลอีกชิ้นหนึ่งที่ผม triangulate ของเส้นลักษณะของ loop ที่มันพยายามที่จะทำโมเดลมันเป็น face 4นะ ดังนั้นแปลว่าไอ้ขอบเนี่ยผม bevel ได้ด้วยนะ เพื่อให้คงขอบอ่ะ เออ อันนี้ไม่เลวนะฮะ แต่จุดนี้ครับ จุดนี้ จุดที่จะมีปัญหาคือจุดแบบนี้ ขอบตรงนี้ ตรงนี้จะไม่เนียน ตรงนี้ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าเส้นมันวิ่งออกหมด แต่เนี้ยมันเป็นลักษณะของเส้นจุดเดียวที่วิ่งชนเข้าไป total face count ขอลดลงนิดนึงครับ เป็น 12,000 hard edge เอาอยู่ hard edge by angle ขอเพิ่มเป็น 70 องศา นี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะ เออ นะ ตอนแรกเนี่ยที่เราใช้ face count อยู่ที่ 20,000 ก็จะดูมีปัญหาอยู่ตรงโซนของด้านนี้ แต่ว่าผมลองเปลี่ยนค่าโดยการให้มัน symmetry เนี่ย โดยการ symmetry จาก x ลบมา x บวก เพราะว่าตอนที่โมเดลเราอยู่ในเวอร์ชันที่เป็น low เนี่ยสองข้างเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ มีความแตกต่างกันนิดหน่อย คราวนี้พอเรา symmetry เอาด้านนี้ยิงไปด้านนู้นปุ๊บ เฮ้ย ไม่เลวอะ ขอเอาโมเดลชิ้นนี้มาวางเทียบข้างๆ อันนี้คือ Triangulate แล้ว อันนั้นก็คือ Retopologize นะ เดี๋ยวเราจะ render มัน แล้วก็ผมจะลองใช้ node round corner ดูนะกับ โมเดลชิ้นนี้ ดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นวิธีการใช้งานเครื่องมือ การทำโมเดลในแบบของการ boolean แล้วใช้ Retopologize นะครับ ท่านเอาไปลองใช้ได้เลยนะแล้วก็ใช้งานแล้วเป็นยังไงนะชอบไม่ชอบยังไงนะ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ วันนี้ผมอาจารย์พรจาก Right CG ลาไปก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ